สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาท่านผู้ชมค่ะ มาชมโครงการณัฐนันท์โฮม 4 ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่ถือว่าอยู่บนทำเลศักยภาพนะคะ เพราะว่าเดินทางได้สะดวกค่ะ อยู่บนถนนสาย 346 ค่ะ ใกล้กับวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อไปทั้งถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ถนนราชพฤกษ์ได้ค่ะ ภายในโครงการนี้มีพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะที่ให้ลูกบ้านสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกาย และเป็นพื้นที่ในการพักผ่อนได้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง รอบๆ โครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชน มีทั้งร้านค้า ร้านอาหาร โรงเรียน สถานพยาบาล และก็วัดค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆนะคะ โดยเฉพาะบ้านหลังนี้มีพื้นที่ถึง 100 ตารางวา เดี๋ยวมิวจะพาท่านผู้ชมไปชมบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ 60/19 ค่ะ มีพื้นที่ถึง 100 ตารางวาเลยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องรับแขกขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ ที่ท่านสามารถวางชั้นวางทีวีไว้ด้านหนึ่ง และตรงโถงกลางค่ะ ท่านสามารถวางชุดโซฟา ชุดรับแขกขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านค่ะ จะพบกับห้องอเนกประสงค์ที่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ ห้องนี้เหมาะสำหรับการต่อเติมค่ะทำเป็นโฮมเธียเตอร์ขนาดใหญ่ และที่ผนังอีกหนึ่งด้านค่ะ มีการติดตั้งกระจกไว้ทำให้ห้องนี้ดูกว้างเป็นพิเศษค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านซ้ายของตัวบ้านค่ะ ก็จะพบกับพื้นที่อเนกประสงค์ที่กว้างอีกหนึ่งโซนนะคะ ท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เป็นห้องรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 8 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และที่ห้องนี้ก็ยังมีประตูที่สามารถเปิดออกไปเชื่อมต่อบริเวณลานจอดรถหน้าบ้านได้นะคะ และด้านหลังของมิวตรงนี้ค่ะ จะเป็นห้องอเนกประสงค์อีก 2 ห้องนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นห้องพักสำหรับแขกก็ได้ หรือว่าจะเป็นห้องพักสำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านหลังบ้าน เราจะพบกับห้องครัวขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่มีประตูบานสไลด์กั้นพื้นที่ระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านอย่างเป็นสัดส่วนนะคะ เวลาทำอาหารกลิ่นของอาหารจะได้ไม่ออกไปรบกวนห้องนั่งเล่นด้านนอกค่ะ และในครัวนี้มีการ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งส่วน top ค่ะ มีซิงค์ล้างจาน มีตู้อบ มีเครื่องดูดควัน และก็มีพื้นที่สำหรับวางเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์การทำอาหารต่างๆค่ะ ถัดมาจากห้องครัวจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีการแบ่งพื้นที่ไว้เป็นสัดส่วน ทั้งอ่างล้างหน้า ห้องสุขา และก็ห้องอาบน้ำค่ะ ตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม สามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจัดมุมหนึ่งค่ะ เป็นโซนที่นอน สามารถวางเตียงนอนขนาดใหญ่ 6 ฟุตได้สบายๆค่ะ และมุมที่เหลือก็สามารถวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ทำเป็นมุมทำงานได้ด้วยนะคะ ที่ห้องนี้ค่ะจะมีหน้าต่างรอบๆด้านเลยนะคะทำให้สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ และก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ตลอดทั้งวันค่ะ และที่ห้องนี้ยังมีประตูที่สามารถเปิดออกไปพื้นที่ระเบียงบริเวณด้านข้างของตัวบ้านได้ค่ะ ในห้อง Master Bedroom จะมี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้ค่ะ ห้องนอนที่ 2 จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีความพิเศษนะคะ เพราะว่ามีการต่อเติมเพิ่มไปยังพื้นที่ด้านหลังค่ะ เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับพื้นที่โซนแรกนะคะ ซึ่งท่านสามารถทำเป็น walk-in closet หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ และพอเดินลึกเข้ามาค่ะ ก็จะพบกับห้องที่มีพื้นที่กว้างๆอีกหนึ่งห้องเลยค่ะ สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนได้นะคะ วางเตียงขนาดใหญ่ 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ และก็มีมุมพื้นที่เหลือนะคะ ที่สามารถวางโต๊ะทำงาน วางตู้เสื้อผ้านะคะ วางโต๊ะเครื่องแป้งต่างๆ หรือว่าจะทำเป็นมุมสำหรับห้องพักก็ได้ค่ะและภายในห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ ห้องนอนที่ 3 จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้เช่นเดียวกันค่ะ และก็จะมีพื้นที่ที่เหลือสามารถวางตู้เสื้อผ้า และก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ ที่ห้องนี้มีหน้าต่างถึง 2 ด้านด้วยกันค่ะ สามารถเปิดรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ ในช่วงเช้าถึงช่วงเย็นไม่ต้องเปิดไฟก็ยังได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านณัฐนนท์โฮม 4 เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลปทุมธานี ขับตรงไปทางลาดหลุมแก้ว 10.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับต่อไปอีก 250 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบบ้านที่มีพื้นที่กว้างๆ แล้วก็สามารถเดินทางได้สะดวกนะคะ ไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาดูสถานที่จริงนะคะ สามารถติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยค่ะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำแนะนำและให้บริการอย่างดีเยี่ยมนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ยังสามารถยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการที่รอทุกท่านอยู่นะคะ EP หน้ามิวจะพาไปชมที่โครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ